สักการะย่อยืนเสียงประคมคืนกองโลกา ข้าชุลีองค์อนันตนาคราแม่ยาอุสาอนันต์ภคาวดีผู้ชงมิ่งมหาบารมีพร้อมนาคนาคียาทองคำสีปางตาลไหว้วานองค์ผู้ศรีสัตตาด้วยมโนบูชาเมยารัตนาวดี เองชุลีผู้สีสุดโทมากด้วยเดชเดโชยาสีปทุมมา น้อมสัตว์ วาจาอภิวาทวันทาด้วยกายามโนมัย
จอมพญาวสุกรีศรีนครเฮืองเบื้องบาดาลฤทธิฤทธามหาไพศาลในทุกยองยานเสสองธรณีนองค์นาคานาคราชมุจรินข้าได้ยนยินสนเพิงบุญญา องค์นาคายสมันมิ่งบวรบารมีแพ้ขจรไปทั่วทิศสา องค์แม่ย่ามูรยารินที่นีสง่าชมรัศมีพิสุทธิ์ใสเรือเรืองเป็นแสงส่องสุวรรณเฮืองทรงเชี่ยวชาญปราดเรื่องประเทืองคุณความดี
องค์พญาดำแสนสิริจันทรากิ่งกาเกรียงไกรงามยิ่งกายาเพชรพัทราจอมไทยโสภาผ่องใสพระไทยครองธรรมยานาฤมาศเทวีทรงงามล้ำดังแก้วแก่นคำเลิศล้ำสีวิไล ยาอัญญรินทาสินีเทวีเปี่ยมล้นด้วยความดีบารมีอำไพ ผู้บดินนฤเบศบุญอนันต์องค์นภัทรานันเชี่ยวชาญว่องไว องค์มัทุรดา ทัศนีอ่อนช้อยโสภีดังมณีสุราลัย